กราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hot Head Gaming นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่ม skin ยอนนั่นเองนะครับผมนะก็คือ skin Conan นั่นเองนะครับผมส่วน skin ฮายาเตะเนี่ยพี่สุ่มไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมแต่ว่าได้มาในราคาประมาณ สองพัน กว่าคูปองนะครับแต่ทีนี้พี่อยากจะลองสุ่มดวงกับโคนันว่าเราจะหมดกี่คูปองกันนะครับ ก็เราก็เหลือคูปองอยู่ประมาณ สองพัน กว่านะครับผมนะก็ อยากจะลองสุ่มดูนะครับผมนะก็คลิปนี้เป็นคลิปที่อัดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหานะครับผมนะก็เป็นคลิปย้อนหลังนะครับผมนะก็ไม่ได้มีเวลาทำเลยนะครับผมนะพอมีเวลาทำก็อยากจะลงให้น้องได้ดูกันนะครับผมนะ ก็สิ่งที่เราจะเอานะครับผมก็จะมีป้ายประกาศแล้วก็ปุ่มกดนะครับผมนะส่วนตัวนี้ก็คือในส่วนของ skin ของยอนนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นโคนันที่แบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกันเลยนะครับผมมา อ่า อ่าน้องๆคงได้เห็นการรีวิวจาก อ่าช่องอื่นมาแล้วนะครับผมนะแต่อันนี้คือเรา มาในส่วนของช่องเราบ้างนะครับผม คือพี่เองก็ อยากรู้อ่ะเออว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่นะครับผมนะนี่อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับผมนะเป็น skin ปุ่มกดนะ แต่เขาบอกก่อนเลยนะครับผมนะว่าคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสุ่มเท่านั้นนะครับผมนะไม่มีการเล่นให้ดูเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นท่าเต้นแล้วก็อ่าป้ายประกาศนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับผม ที่พี่ตัดสินใจสุ่ม skin โคนันเพราะว่าแฟนพี่ชอบโคนันนะครับผมนะก็เลยว่าเออเราเอามาด้วยดีดีกว่าอะไรอย่างนี้ในๆคูปองก็เหลือแล้วนะครับผม โอเคไปกันเลยสิบครั้งนะครับผมนะก็ โอ้โหได้มาได้มาสี่เลย นะแต่เรามีแล้วสองนะครับมาโอ้โห ได้แม็กงั้นเหรอ โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ไปอีกสิบครั้งครับผม เราเรามาดูกันว่า สามพัน คูปองจะเหลือ จะพอไหมนะครับผมนะอ่า นี่แล้วก็กดสุ่มเรื่อยๆเลยนะครับผมนะกดสุ่มทีละสิบครั้งสิบครั้งนะครับผมนะ เพื่อที่จะดูว่ามันจะพอหรือเปล่านะผมส่วนอันนี้มันให้เลือกนะครับผมมันมันให้เอาเลือก skin หรือว่าจะเอาเหรียญนะของเราจะเลือกเหรียญอย่างเดียวเลยนะครับเราเราจะไม่เลือก skin นะครับเพราะว่าเราอยากได้โคนันนะครับ นี่ก็กดสุ่ม กดสุ่มเมื่อนี้ว่าให้มันครบแล้วเราจะรีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นได้แอดนิดมานะผมแต่เรามีละ เหลือ สองพันหกร้อย คูปองนะผมตอนนี้เหลือ สองพันห้าร้อย ละมา ก็ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้องทุกคนกันด้วยนะครับผมนะแต่หวังว่าน้องๆจะ ได้ดูกันอย่างเพลิดเพลินนะครับผมนะใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสุ่ม skin แบบนี้ต่อๆไปกันด้วยนะครับผมนะ อ่าโอเคตอนนี้เราเหลือ สองพัน หนึ่งร้อย ห้าสิบแปดคูปองนะครับผม แล้วก็กดสุ่มทีละสิบครั้งสิบครั้งสิบครั้งนะครับผมนะแล้วเราก็ได้ทีละสี่สิบหกสิบโทเค็นนะครับผมเหรียญโทเค็นมาตอนนี้ก็สี่ร้อยสามสิบสองแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะพอไหมอันนี้เหลือพันเก้าแล้วทุกคน มาลุ้นช่วยกันทุกคนเหลือพันเก้าแล้วจะไหวไหมเนี่ย จะบอกนะว่าจะได้เติมเพิ่ม จะบอกนะอันนี้เหลือพันเจ็ดแล้วทุกคน อ่าได้เปต้ามาแต่ว่าก็เราเรามีแล้วเนาะมันก็ได้เป็นเหรียญแต่ตัวไหนที่มันที่เรายังไม่มีมันก็จะให้เราเลือกว่าจะเอา skin หรือ จะเอาเป็นเหรียญนั่นเองนะครับนะโอ้วันนี้ก็ติดโหลดนิดนึง นะผมเน็ตช้าเน็ตช้าติดโหลดติดโหลดเน็ตช้า ราค้างด้วยไม่เป็นไรกดใหม่ อื้อหือ นึกว่าจะออกแบบเหรียญเยอะๆหน่อย โอ้อันนี้ นาคอนในแมนเรามีแล้วนะครับผม อออกแต่ห้ากับสิบนะครับผมแล้วก็เป็น skin อ่านี่นี่นี่แบบนี้แหละมันให้เราเลือกอ่ะเราก็เลือกไป เหลือพันสองแล้วทุกคนโอ้โหจะพอไหมเนี่ย โอ้แล้วผมเปิดดู ไม่ไม่ใช่อะไรนะคือพี่คิดไว้ก็คือมันประมาณพันสองใช่ไหมโคนันแล้วเนี่ยพี่คิดไปเพิ่มอีกประมาณสักสองร้อยโทเค็นก็ประมาณพันสี่โทเค็นน่ะ คือพี่ต้องได้ถึงถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าพี่จะเอาทั้งป้ายทั้ง อ่าทั้งท่าเต้นทั้ง อ่า skin ปุ่มปุ่ม skin หรือหรือ skin ปุ่มของคนนั้นนั่นแหละเออพี่เองก็อยากได้มันครบๆไง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้มันหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เหลือเจ็ดร้อยแล้วทุกคน โอ้จะได้เติมเพิ่มไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะได้เติมเพิ่มไม่เอานะ เราให้ จี เอ็ม โอ้เหลือห้าร้อยแล้ว จี เอ็ม จี เอ็ม ครับ จี เอ็ม ขอร้อง ขอร้องเถอะครับ ขอร้องเถอะครับ จี เอ็ม บี จี เอ็ม โอ้เกม อาร์ วี ก็เกลือเหมือนกันนะ โอ้เกลือมาก แต่ทำไมตอนแรกพี่รู้สึกว่าเหมือนแบบแบบพี่ดวงดีว่ะ เออตอนสุ่มหายาคือแบบดวงดีมากได้ได้มาแบบ มันให้เลือกอะเป็น skin animate ของไวโออะแต่ แต่ skin ไวโอพี่มีเยอะแล้วไงพี่เลยเลือกเป็นเหรียญโทเค็นแล้วมันได้เหรียญโทเค็นมาตั้งสามร้อยเหรียญเลย เฮ้ยหรือว่าพี่ใช้นั้นวะมันก็เลยหมดน้อย แต่นี้พอแบบ มันใช้เยอะหรือเปล่า มัน <laughs> มันได้เริ่มตั้งแต่แบบ น้อยๆหรือเปล่ามันเลยแบบ เออ เยอะ ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดหนึ่งพันเก้าสิบสองนะครับผมนะตอนนี้คูบองแล้วก็ กำลังจะหมดนะครับผม เหลือสามสิบสี่ อีกแค่เดียว อีกแค่เดียว และไม่ได้ครับผม เพราะว่า มันต้องใช้สิบแปดแต่เรามีสิบหกขาดอีกแค่สอง โอ้ my god โอเค เดี๋ยวเราขอไปเติมคูปองมาเพิ่มกันเลย โอเคนะครับผมก็ไปเติมคูปองมาเพิ่มมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อาจจะไม่เติมมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะของมันต้องมีนะครับผมแล้วก็รับของรับของอะไรให้เสร็จสับไปเลย อ่า แล้วก็กลับมาสู่ การสุ่มของเราเหมือนเดิมนะครับผมรอบนี้เราเติมมาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมนะ ประมาณ พันสองมั้งพันเอ็ด พัน พันสองพันเอ็ด ประมาณนี้แหละ อ่า แล้วก็มาบวกกับของเดิมที่เหลืออยู่นะครับผมนะ อ่า อย่างนั้นก็สุ่มไปนะครับผม สุ่มไป อ่า ได้มาอันนึงพอดี มาจังหวะนี้ ยังไง โอ้โห ได้โอเมนมาสี่สิบไม่ ไม่เป็นไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยทุกคน อีกนิดเดียว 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 โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ขออีกหน่อย สี่สิบ เก้าสามแล้วครับ เก้าสามแล้ว กดสุ่มอีก ครั้งเดียวไปจบจบเอ้ย เก้าแปดว่ะ ขาดแค่สอง ขาดแค่สอง โอ้โห มาหกสิบจังหวะนี้ อ่า ก็ต้องแลก skin ไปเลยนะครับผม แล้วก็ได้มาแล้วนะครับผมนะกับ skin ของยอนนะครับผมโคนันนะครับ โคนันเอโดงาวะนะครับผมนะ ก็ เป็น skin ที่ตอนแรกว่าจะไม่เอา แต่สุดท้ายก็เอาอยู่ดีนะครับผม นะ ก็หมดไป อ่า เดี๋ยวพี่สรุปให้แล้วกันนะ ว่าหมดไปกี่คูปองนะครับผม เดี๋ยวพี่ขึ้นให้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูความสวยความงามของ skin นี้กันเลย อ่ะ แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเราขอ สุ่มเพิ่มนิดหนึ่งนะครับผม คูปองมันเหลือเนาะ คูปองมันเหลือ เดี๋ยวเราไปเอา ท่าเต้นแล้วก็ไปเอา ป้ายประกาศแล้วก็ skin ปุ่มนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวขอข้ามไปเลย โอเคครับผม เราก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อ่ะ อันแรกเลยก็คือ ป้ายความจริงเพียงหนึ่งเดียวนะครับผมนะ แล้วก็ท่าเต้นในโดงาวะโคนันนะครับผมนะ ก็เป็นน้องร้องเพลงเนาะ ต่อไปก็ป้ายประกาศนะครับผม ป้ายประกาศโคนันนะครับ และต่อไปเป็น skin ปุ่มนะครับผมของโคนันนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะ เดี๋ยวเราไปใส่ชิ้นส่วนมันครบๆนะครับ อ่ะ ย้อนเราอยู่นี่ อ่ะ นี่เรามีอยู่แค่ skin เดียวเป็น skin เทพนะครับผม และเป็น skin collab ด้วย และเป็น skin rare ด้วยประเด็น อันนี้แหละคุ้มแล้วยอนจริงๆยอนคุ้มแล้วจริงๆว่าจะ เติมซื้อไอ้ skin Demon Archer ของของยอนนะครับผมแต่คิดไปคิดมาเอา skin นี้ดีกว่าทั้งสวยทั้ง rare ด้วยนะครับได้เป็น skin collab ด้วยอ่าเรียกว่าเออเอานี้จบไปเลยแล้วก็ไม่ต้องซื้อมันอีก <laughs> แล้วก็งดเติมอีกนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวชิ้นส่วนชิ้นส่วนเดี๋ยวนะ นี่ไงปรับแต่ง โอเคอันนี้ก็ปลดล็อกแล้วใส่แล้วนะผม skin ปุ่มก็ใส่แล้วต่อไปก็ฮาตินนะผมสวมใส่ไปเลย นะครับนี่ก็จะเป็นน้องร้องเพลงแบบนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ความสวยงามของ น้องกันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์นะครับผมที่ได้มาพร้อม skin นะครับ หรือเปล่าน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 ่าจะใช่แหละเออน่าจะได้มาพร้อม skin นะครับพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมนะแล้วก็เข้ามาสู่ใน โหมดทดลองแล้วนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ออกคงออกของแล้วก็อะไรให้เสร็จสับนะครับผมนะ อ่ะคืออันนี้คือไม่ใช่หรอกจริงๆไม่ต้องออกก็ได้แต่ว่าอยากให้มันแบบอันนี้ไง นี่แล้วก็ท่าวาร์ป เนี่ยท่าวาร์ปโอ้โห สุดจัด เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว <laughs> นะครับผมก็ดีนะผมตอนแรกก็เป็นปืนอ่าเป็นอะไรนะนาฬิกายิงเข็มสลบใช่ไหมแต่นี้ พอครบสามครั้งก็เปลี่ยนเป็นปืนนะครับผมอ่ะโอ้โหเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นคนใช้ปืนนะครับผม อ่า สุด อ่ะ skill โอ้โห นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็สวยสวยเรื่องอยู่ก็คุ้มอยู่นะครับผม คุ้มอยู่คุ้มอยู่ อ่า skill สองก็กลายเป็นเตะลูกบอลนะครับผม อ่า โอเค ก็ skin ยอนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไม่ได้แย่เกินไปนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่ นะโอเคเดี๋ยวเราจะลองไป อ่าโซโล่คอง ไม่ใช่คอง โซโล่ Dark Slayer ดูนะครับผมนะว่าจะไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรมีก่อเกิดอยู่นะครับผม มีก่อเกิดอยู่อย่างน้อยก็ช่วยได้แหละ นะ แต่ว่าถ้าเป็นในโหมด ห้าวี ห้า จริงๆก็คง อาจจะไม่นี่หรอกอาจจะไม่ถึงขั้นแบบใช้ก่อเกิดนะผมก็อาจจะมีคนแทงให้เนาะ อันนี้แล้วก็ใช้ก่อเกิดนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในโหมดฝึกนะครับ นะก็ใช้แล้วก็เปลี่ยนเป็น The Beat นะผมเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบ เออเปลี่ยนเล่นๆไปนั่นแหละตามภาษาพี่นะครับผมโอเค ก็ skin ก็ประมาณนี้นะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะแล้วก็ น้องๆคนไหนที่ ชอบคลิปสุ่มแบบนี้นะผมคอมเมนต์บอกกันได้ในคลิปใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะ น้องๆคนไหนที่ชอบ คลิปการสุ่มแบบนี้นะผมพูดคุยกันได้นะครับแล้วมันและน้องๆคนไหนที่สุ่มเหมือนพี่นะมาคอมเมนต์บอกหน่อย หมดไปหมดไปกี่คูปองกัน เออของพี่หมดไปรวมๆก็ หลายบาทอยู่นะ ทั้งรวมรวมของฮายาด้วยแต่ฮายาไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าและ วันต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ